มาค่ะ
มันพอดีแบบพอดีแบบ
มาพักนี้ชอบ
ครับ
เรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องอะไรคะ
ทองประกายแสด
เรื่องไหน
ทำมาไกลแสน
ค่ะทองประกายแสด
อ๋อ
มันบอกน้องแม่ไป
ค่ะ
น้องอีอ้วน
ทำงานไหม
กูเข้างานก่อนกูลืม
พักนี้ชอบ
เออ
<laughs> ทองประกายแสด
เออ
เออ
ทองประกายแสด
ครับ
เป็นคนดีขึ้นมาซะงั้น
ค่ะ
บทบาทเป็นไงบ้างพี่เจตเรื่องนี้
ชื่อมนตราครับมนตราเป็นนักดนตรี
เออ
ที่เล่นอยู่ในผับที่ ทองดีก็คือคุณใบเฟิร์นไปทำงานข้างในแล้วก็คอยช่วยเหลือแล้วก็รักกันเรื่องนี้เป็นคนดีครับ
มันเป็นความอบอุ่นของเขา
ยังไม่ได้ถามเลยว่าเป็นคนไม่ดี
ไม่ได้ ไม่ได้
เราอย่าเพิ่งขัดเดี๋ยวเราขอเล่าก่อนเรื่องนี้เป็นคนดีใช่
เป็นความอบอุ่นของทองดี
ใช่เป็นความอบอุ่นครับใช่ครับผม
คุณเจตครับ
ครับ
หน้ามันครึ่งครึ่งแดด
เงาเหรอ
แดดเหรอแล้วเราต้องทำไงงี้
แล้วคือต้องให้ยังไง
หรอ
เอียงซ้ายมา
เอียงซ้ายไม่ถึงหน้าเหรอ
ใช่
นะ
ก็ยังไม่ได้พูด
เราคิดอะไร เราคิดอะไร
แล้วหนูคิดอะไรลูก
เออ
หนูคิดอะไรคะ
ใช่ไหมลูก
พี่ก็คิดค่ะ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
คิดอะไรคะ
แต่ละคนที่ฮือฮือเมื่อกี้ใช่เลย
ต่อค่ะคุณหลาน อ่า
ต่อ
จริงๆนี่คือร่วมงานกับใบเฟิร์นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะในเรื่องนี้คือค่อนข้างที่ผู้ชายเยอะเรามันจะต้องมีการเข้าบทเข้าพระเข้านาง
จริงๆแล้ว ก็หลักๆก็เข้ากับใบเฟิร์นแหละเพราะว่าผู้ชายแต่ละคนก็คือจะค่อยๆเน่าตายไปทีละคนทีละคนใช่ครับ
หายไป
เออ
<laughs> หายไปทีละคนที
ตามเรื่องราว
ไปที
ละคน
ใช่ครับ
ละคนทีละคน
เออ
ใช่ครับมัน
แต่เรื่องนี้มันต้องแบบเป็นอบอุ่นไหมครับแบบว่าพี่เจจะตบสาวๆเออ
ใช่เป็น feel อบอุ่นใช่ครับเป็นนักดนตรีก็ใกล้ตัวประมาณหนึ่งเพราะเล่นดนตรีได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ทางเราอยู่แล้ว
ใช่
เป็นเราก็เป็นคนอบอุ่นด้วยใช่ไหมครับ
ค่อนข้างไปทางร้อนๆหน่อย ครับผม
ตื่นเต้นไหมล่ะกับโปรเจกต์นี้ที่แบบเอ้ยมาร่วมงานกับใบเฟิร์นด้วยแล้วก็อุ้ยอีกหลายคนเลย
ตื่นเต้นครับเพราะว่าสำหรับผมค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่หลายๆคนรู้ว่าเราเริ่มมาตั้งนานแล้วเราก็ยังไม่ได้ถ่ายสักทีเพราะว่ามันคิวมันยากจริงครับคิวมันยากจริงแล้วก็ทั้งบททุกอย่างก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ได้เลิก
ใช่
fitting แล้วครับใช่
fitting แล้ว เริ่มก้าวแล้ว
เริ่มก้าวแรกครับใช่ไม่รู้ถ่ายเมื่อไหร่
เออ
เอาฝากหน่อย
เดี๋ยวคงถ่ายเดี๋ยวคงถ่ายแหละเดี๋ยวคงถ่าย
เอาฝากสักหน่อยฝากสักหน่อย
ฝากแฟนๆฝากแฟนๆหน่อย
ก็ฝากทองประกายแสดด้วยนะครับผมทุกคนก็ มาอย่างเต็มใจแล้วก็ตั้งใจใช่ครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนรอดูแล้วกันทุกคนก็จะเต็มที่นะครับผมยังไงก็ฝากทองประกายแสดด้วยครับ
ยืนยันว่าเป็นคนดี
ยืนยันว่าเป็นคนดี
เป็นคนดีแน่นอนครับในเรื่องเป็นคนดีในหมู่คนไม่ดีครับ
โห
ใช่
1 ใน 9
เนี่ยฮะ พูดแล้วหันหนี
โอ้โห พูด แรงมาก
พูดแล้วหันหนีด้วย
อ้าว อาพักนี้ คุณติดกีฬาฟุตบอลใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เตะบอลทุกวัน
ทุกวันเลยใช่มีเวลาว่างก็ไปตลอด
อาการมันเป็นยังไงบอกสิ
อาการมันคือเราอยากออกกำลังกายแต่เราขี้เกียจเราก็เลยใช้กีฬาในเป็นการเป็นตัวช่วย ในการออกกำลังกายครับผมใช่ไม่หรอกจริงๆเตะอยู่แล้วแต่ว่าหลังๆก็เริ่มแบบอยากได้ภาพบ้างก็เลยแบบให้คนมาถ่ายบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ถึงขั้นจ้างตากล้องไปถ่ายเลยเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
ทำไมจริงจังขนาดนั้นนะ
เราอยากได้ภาพบ้างไงเราก็เตะมาตลอดอยากให้
เออเวลาแบบ
อ๋อลืมไปก่อนหน้านี้เขาก็ภาพเป๊ะทุกรูปในไอ
คนแบบ อยากให้คนแบบรู้ว่าแบบเราเตะบอลนะอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วพอได้ภาพแล้วจบเลยปะหรือยังไง
ใช่ ไม่จบ
ก็ออก
จ้างมาเรื่อยๆเลยตอนนี้
อืม
จ้างมาทุกครั้งที่ไปเตะบอลเลย
ทุกแมตช์เลยเหรอ
เริ่มชินไงเริ่มชินแบบเอ้ยครั้งนี้ไปเตะต้องได้ภาพอะไรเงี้ยครับใช่
เออ
มีครับ
ธรรมดาเมื่อก่อนไปไม่มีตากล้องเราก็จะแต่งตัวแบบบางทีโทรมๆหน่อย
อ๋อมีหน้า
มีคอนเทนต์นอกสนามไหมครับแบบว่าหลังเตะเสร็จอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขายังเตะไม่ทัน
อ่ะไหนๆก็แบบว่า
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
มีคอนเทนต์แล้วไง
ไม่กูกำลังคิดอยู่ว่าเอาตากล้องไปถ่ายตอนอาบน้ำเหรอวะ
ไม่ใช่แบบถอด
ยังไงวะ
เสื้อแบบเช็ดเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยเออหลังออกกำลังเสร็จอะไรอย่างง
อ๋อจังหวะแบบ อ่า
ี้
ได้บ้างได้บ้าง
อ่ะถ้าสื่อสารผิดถ้าสื่อสารผิดโอเค
ก็ไม่ลงใช่กลัวคนนะ
เออ
ไอ้คำไอ้ไงวะ
หาว่าแบบตั้งใจเกิน
เออ
อืม
ใช่ครับ
กูงงคำถาม
จริง
แต่
มาก
เหรอ
พอแบบลงชุดผู้ชายในชุดบอลผู้ชายในชุดบอลไปเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชาย
feedback จากแฟน
feedback จากแฟนๆเขาก็ชอบกันนะครับใช่จริงคือเขาถ้าใครรู้จักอะจะรู้ว่าเราแบบบ้าฟุตบอลอยู่แล้ว
ๆอืม
ใช่จริงๆก็ลงให้คนเห็นแหละใช่ครับ
อืม
พักนี้เปอร์เซ็นต์7 วันนี้เตะกี่แมตช์คะ
ก็มีวันจันทร์ครับมีวันอังคารมีวันพุธครับ
เดี๋ยวนะ
มีวันอาทิตย์
อืม
สี่ละ
บางทีก็มีพฤหัสบ้างครับ
โอ้
มีเยอะอยู่นะ
ก็5 วัน
5 วัน
ทำงานไหมอะ
บางคนเขา
ไม่ทำงานแล้วเตะบอลถ้าเตะบอลได้ตังค์เตะบอลดีกว่า
โอ้
โอ
เอ้ยจริงๆบางค้นเขาแบบอยาก turn ไปเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเจดมีความคิดไหมแบบเข้าสโมสรจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สักสโมสรหนึ่งอย่างนี้
พึ่งนอน
เคยคิดครับ
เออ
แต่ลองดูแล้วไม่ไหว
จริงเหรอเคย
อืม
สภาพร่างกายไม่น่าได้
ลองเหรอ เคยลอง
เคยคิดเฉยๆแต่ว่าพอไปลองเตะเอ้ยเอาสู้เขาไม่ได้นี่หว่า
เออ อืม
เฮ้ย
ไม่เอาดีกว่า
แต่มันต้องมีผู้ชายมันต้องมีฝันแบบเฮ้ยต้องไป
เออ
เตะกับสโมสรที่เราแบบ
ลิเวอร์พูลเลยเหรอ
เออ ไปแบบนั้นเลย
เอาที่ไทยก่อนไหมอะ ฝันให้ไกล
ฝันให้ไกลไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ย
พี่คิดว่าเขาจะจ้างผมไหมอ่ะเราเอาแบบใกล้ๆบ้านแบบท่าเรืออะไรเงี้ย
เออ
จริงๆเคยมีคิดแบบว่าเฟดงานนิดหน่อยแล้วก็ไปสานฝันตรงนี้ของตัวเองบ้างไหม
เป็นนักกีฬามืออาชีพ
มัน ไม่หรอกครับผมก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ความ
แค่สนุก
เจขยับไปซ้าย
ตั้งใจและความเคารพ กับนักกีฬาฟุตบอลเพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมหนักเท่าเขาเราไม่ได้ทุ่มเทหนักเท่าเขาเราคงไม่ได้เท่าเขาหรอกผมคิดอย่างนี้เราก็ทุ่มเทในงานของเรางานแสดงของเราเราเลยเป็นนักแสดง
เออ
อืม
ใช่ครับ
อืมพอไปลงสนามจริงอะไรที่คิดว่าแบบสู้เขาไม่ได้เลยอะครับ
แต่ดู
น่าจะเป็นข้อเข่าครับ
อืม
ใช่เพราะว่าผมผ่า
เพราะเรา
มาแล้วเหรอ
เข่ามา
สุดท้ายแล้วจะ
เปลี่ยน
คอลลาเจนหมดแล้ว
ไม่อันนี้
ไม่ใช่
เข่ามา
เป็นสุดท้ายแล้ว
เออ
จะขายสินค้าแล้วเหรอ
จะขายสินค้าแล้ว
ขายสินค้าแล้วเหรอ ก็
ไม่มี
รู้ด้วยเหรอ
จบแล้ว
คอลลาเจน
ไม่มีคอลลาเจน
ก็จบแล้วเหรอ
ที่ไทยอินเหรอ
อีดอกสินค้ามาแล้วเหรอ
หน้าผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
ไม่เห็นแจ้งเลย
ที่มันเข่านำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะ
จริงๆเจดคือทำหลายอย่างมาแล้วนะ
อะไรวะ
เออ
ครับ
เล่นกีฬามาแล้วร้องเพลงก็ทำอันนี้มาฟุตบอลอีก
ครับ
ทำไมดูเราอยากทำทุกอย่างเลยอ่ะ
จริงๆมันเป็น nature ผมอยู่แล้วเราก็ไม่ได้แบบเอ้ยพยายามทำให้มันมี content อะไรเงี้ยคือเราทำอยู่แล้วแต่ว่า ไม่ได้ทำให้คนออกมาเห็นภาพว่าเราทำอะไรเงี้ยครับแต่พอแบบ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้คนแบบรู้ตัวตนเราจริงๆว่าแบบเอ้ยวันๆเราทำอะไรบ้างเล่นฟุตบอลเล่นดนตรีเล่นกีฬาฟิตเนสอะไรเงี้ยครับก็พยายามเอาออกมาให้หมดให้คนได้เห็น
อย่างนี้ใน7 วันแล้วคุณวิวเขาอยู่ตรงวันไหนอะ
คุณมิวเขาก็อยู่ข้างสนามบ้าง
อ๋อ แสดงว่าไปตามไปด้วย
ตามบ้าง
อ่า
บางครั้งครับบางครั้ง
ไกด์ท้าถ่ายรูปให้เราใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่ครับถ่ายเป็นวิดีโอ
อ๋อ
ตากล้องที่เราจ้างไปมันเป็นภาพนิ่งไง
อยากเห็นภาพเคลื่อนไหวที่วิวถ่ายจัง
ใช่เขาก็ถ่ายเป็นวิดีโอ
เออ
อิจฉาเหรอคะสีหน้า
เดี๋ยว
<laughs>
อะไรวะ
อะไรวะ งง
แต่หลังๆเขาไม่ค่อยไปแล้วเขาบอกว่าไม่ค่อยยิง
อ๋อ
เออ
ใช่
ไม่ยิง
อ๋อ
ประต
ประตู
ู
ยิงประตูครับ
เออ
ครับผม มีปืนไหมแถวนี้จะยิงพี่นี่แหละ
เวลาผู้หญิงไปอยู่เวลาวิวไปรอข้างสนามเรามี
ไอ้
เขามีบ่นมาเพราะว่าด้วยความยุงมันเยอะนู่นนี่นั่น
งองแงมาเพราะผู้หญิงกับฟุตบอลเนาะอะไร
ร้อนเลยอะไร
ไม่เราก็เอาที่เขาสบายใจหมายถึงว่าเราก็บอกเขาเลยว่าเราไม่ได้บอกว่าแบบเรา อยากจะให้มานะอะไรเงี้ยถ้ามาแล้วไม่ลำบากไม่เหนื่อยไม่ร้อน
อืม
ก็มาได้
อ่ะแล้วนางจอยไหมล่ะ
นางก็จอยนางก็นั่งถ่ายคลิปอะไรเงี้ยจนนางไม่ถ่ายแล้วนางบอกว่าทีหลังซื้อขาตั้งกล้องให้ด้วยเพราะว่าจะยิงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เออ โอ้เพราะว่าตั้งท่า
ตั้งท่า
บางทีก็ไม่ยิงเลยอะไร
นาน
หรือว่าพอเขาไปเราตั้งใจจะยิงเอาใจเขา
อย่างเงี้ย
เออ
เขาจะ
เราก็พยายามอย่างนั้นแต่เรายิงไม่ได้จริงๆ
เออ
อ้าว
ใช่เรายิงไม่ได้จริงๆเขาก็เลยแบบ
อ่า
เอาขาตั้งกล้องมาเหอะทีหลังอะแล้วเราไม่ต้องมาก็ได้
อ่า อ่าแล้วเวลาของเราสองคนจริงๆล่ะที่แบบว่าไปแบบจริงๆอ๋อ
ตั้งไว้ ไอ้นั้นพูดเล่นคือเวลาที่ว่างก็มีครับผมเตะบอลตอนคืนเตะแบบ2
อ่าอ่า อ่า
ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบไม่กวนเวลาอะไร
เออ น่ารักน่ารักของเรา
ส่วนตัวเขาเยอะใช่ครับ
อย่างภาพล่าสุดที่แบบโชว์กล้ามโอ้โหพ่อคุณวิวเข้ามาเมนนะคะเป็นยังไงบ้าง
พ่อคุณมิวเข้ามาเม้น
โอ้โหพ่อเขาบอกเขาเรียกคุณว่าพ่อค่ะ
เม้น
เออโอ้โหพ่อเออ
โอ้โหพ่อ ไม่ใช่พ่อเขาเข้ามาค่ะ
เขามาแซว
ผมจะเปิดมือถือแล้วนะว่าไอจีพ่อวิวอันไหน
ใช่
ใช่ไง
แต่ฉันก็คิดว่า
ดูเหี้ยพ่อวิวมาเม้นตอนไหนวะ
ไม่เธอเจ็ดสะดุ้งเลยนะ
เออ
เป็นไงบ้างเขาก็แบบว่าแสดงความเป็นแบบโอ้โห
เพราะโห
เขาก็ support แหละใช่เขาก็แบบมาแซวๆเห็นเราแบบถ่ายรูปถอดเสื้อนิดนึงอะไรอย่างงี้
ออกกำลังกาย
อืม
ใช่ครับผม
ก็โชว์เยอะ
เออบ่อย
โชว์บ่อยๆ
ไฟ
ๆเออ
อืม
ลุกเลย
อันนี้คือพวกพี่บอก
ไม่บอกแทนแฟนๆแฟนๆ
บอกละบอกแทน
อ๋อบอก
เขาบอก
แฟนๆ
เขาไม่ได้ห่วงใช่ไหมที่เขามาเม้นอย่างนี้
กระแส
ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงครับใช่เขาเข้าใจว่ามันเป็นแบบ
อืม
อะไรมันก็ต้องมีโชว์บ้างแหละไม่รู้ว่าจะเล่นไปแล้วจะใส่เสื้อกันหนาวอยู่บ้านก็ไม่ใช่ไง
เออ
แต่คุณเขาไม่ถึงขั้นต้องสแกนเนาะก่อนที่จะลง
ใช่ไหม ไม่
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คืออยากเล่นให้เยอะเพื่อจะได้ รู้ว่าสุขภาพเราดี
อืม
ใช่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 ถูกต้องที่สุด
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ
โชว์ค่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณครับ